คอนเทนต์วันนี้คือจะเป็นสองอย่างคืออย่างแรกเลยเนี่ยโกบอยบอกว่าบ้านน้องเขาเนี่ยใหญ่มากใหญ่เกินกว่าที่จะมาเป็นลูกน้องของนิกกี้และบอย
มีสระว่ายน้ำในบ้านกลางบ้านเลย
ธรรมดาถ้าเทียบกับบ้านก้อยบ้านเราเป็นยังไง
ซ้ายติดทะเล
นี่
ขวาติดภูเขา
เออ
ฮะ
ข้างหลังติดทะเลสาบ
โอ้
เออตัวบ้านล่ะ
ติดธนาคาร
รีบตีเลยพวกเฮียรีบตกมองหมด นี่มา
โรงแรมเปล่าโรงแรมเปล่าไม่ใช่บ้านเปล่า
บ้านใหญ่ป่ะ บ้านใหญ่ป่ะ อะไรครับพี่อะไรครับ
ทำไมถึงไปใช้งานน้องหนักวะ
อาจจะไม่ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
อ้าวคุณก้อยคุณก้อยเดี๋ยวนี้อำนาจเงินเนี่ยคุณก้อยก็เป็นแบบนี้นะมันจะมีโค้งหนึ่งเขาเรียกโค้งโค้งร้อยศพ โกบอยขับรถไปน้องสิ่งที่โกบอยเห็นเราเห็นรถเพื่อนเราอะกิ้งไปในคันนาแล้วกิ้งบุบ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  เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท
สวัสดีครับผม
Nicky Happy Boy นะครับ
ครับ
คอนเทนต์ของเราคือ โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยคือจริงๆบริษัทเราเนี่ย
เออ ครับ
พนักงานกี่คนนะครับโกบอย
โอ้สิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณเนี้ย
แต่มีน้องที่เขาเพิ่งเข้าเนี่ยเขาทำตำแหน่งบัญชีน้องไอซ์แล้วก็หน้าตาน่ารักด้วยแต่คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือ
ครับ ครับ
เราจะพาทุกคนเนี่ยไปบุกบ้านของน้องไอซ์
อืม ใช่แล้ว
โกบอยเนี่ยเสร็จงานเย็นแล้วปกติถ้าเป็นพนักงานผู้ชายเนี่ยไอ้เบนซ์พี่ตั้มอะไรเงี้ยเขาก็จะให้กลับบ้านเองวันนั้นคือเลิกงานไวผมก็แยกกลับบ้านไปอะไรเงี้ยโกบอยก็เห็นเป็นพนักงานผู้หญิงอะเขาก็ขออาสา
เออ ครับผม อืม
ไปส่งน้องไอซ์
คือวันนั้นอ่ะก็จะปล่อยให้มันกลับแล้วมันก็บอกบอกว่าโกขาไหนๆมาแล้วปักเนี้ยน้องไม่มารับโกไปส่งนู้นหน่อยได้ไหมไปได้พอไปเกิดอะไรขึ้นไหมเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้น
เข้าไปในซอยโกขาเข้าทางนี้เลยเราก็เหลือบไปมองดูแอปพลิเคชันเปิดประตูไอ้สัตว์ประตูเปิดไฟฟ้า
ประตูบ้านเหรอ
ประตูบ้านมาดิเปิดหลังเบ้อเร่อเลยเปิดใหญ่เป็นไฟฟ้าเลยแล้วหน้าบ้านมีสระว่ายน้ำหลังเบ้อเร่อเลยรถแม่งจอดซุปเปอร์คาร์ไม่ไม่เชิงซุปเปอร์คาร์หรอกแซ
เวอร์เปล่า สปอร์ต
สี่สปอร์ตรถเก๋ง บี เอ็ม
เวอร์ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงๆนิกกี้
เอาถ้ารวยขนาดนั้นจะมาเป็นพนักงานให้ไอ้บอยด่าทำไม
จริงๆทั้งพนักงานรวมถึงเจ้าของบริษัทนั้นรวมๆกูว่าสู้ยี่ไม่ได้
แล้วบ้านอยู่ในเมืองด้วยไม่ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเด็กโก้ไอ้นี่ด้วยตอนเขาสมัครมาเขาไม่ได้บอกผมนะน้องไอ้ตอนที่เขารับสมัครมาคุณก็ไม่ได้บอกผมนะคุณชอบปะวะอ่ะ
ชอบเหี้ยอะไรล่ะ
เอาก็ก็ไม่ชอบบอกว่าไม่ชอบนี่จะมาพูดอยากทำไมล่ะ
ตอนนั้นกูเครียด กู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 เครียดกับบัญชีไม่มีบัญชีก็เลยรับมาเอางี้ละกันถ้าคุณไม่เชื่อวันนี้ผมให้แผนมันผมให้มันแล้วรีบกลับไปทำงาน
เออ เพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยเขาชอบน้องก้อยมากด้วย
เอาจริงเหรอ
แล้วเขาก็ไม่เคยเจอน้องก้อยเขาชอบมากบอกเขาชอบดูรายการถ้าหนูรับ
อ๋อ กูดูแล้วไม่ได้ชอบก้อยอย่างเดียวอาจจะน้องชายมันชอบด้วยนะมึง
ไม่ไม่แต่ไม่แปลกไม่แปลกเพราะคนชอบก้อยเยอะถ้าเป็นคนของประชาชน
พี่ชายมันชอบด้วย
ใครชอบก้อย เบนก็เลยบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยชวนน้องก้อยเนี่ยไปเซอร์ไพรส์เขาที่บ้านแล้วสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือบ้านน้องเขาแบบโคตรใหญ่
ครับ เชื่อโกดิแม่งใหญ่จริงไอ้เหี้ยใหญ่จริง
จริงไหม จริงไหมเดี๋ยวให้โกโทรเช็คว่าถึงบ้านยัง
อืม ได้
พอเดี๋ยวให้ก้อยมาหาที่ออฟฟิศอ่ะเดี๋ยวให้โกบอยนะครับโทรหาทีมงานน้องไอซ์บัญชีของเราหน่อยทำไมน้องไอซ์ใช้รูปพระเป็นรูป
ครับ
display
มันเป็นคนธรรมะธรรมโมไงมึงก็ไม่รู้น้องไอซ์โกบอยครับอยู่บ้านหรือยังหนู
อยู่บ้านครับ สวัสดีครับโกบอย อยู่บ้านครับผม
ใครไอ
น้องไอซ์ผู้หญิงไหมอ่ะ
ไอไหนครับนี่นี่ไอไหนครับ
โกบอยโทรหาไอซ์ชลันยูปะคะ
พี่ไอซ์สวัสดีครับพี่
กูโดบิด
สวัสดี สวัสดีครับโกบอย
เป็นไงบ้างครับพี่
สบายดี จะโทรหาไอซ์ไหนเนี่ยงงเลย
เออ เราจะให้โทรหามีทีมงานชื่อไอซ์ครับแล้วก็โทรไลน์ครับไม่รู้เห็น search ว่าไอซ์ขึ้นก็เลยกดโทรครับ โทษทีนะพี่ไอซ์นะ
ครับผม
พี่พี่ไอซ์แล้วเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ว่างมาออก
ขอโทษ
YouTube ผมบ้างสิครับพี่
อ่าเดี๋ยวว่ากันครับขอบคุณครับ
ได้พี่ไอซ์ขอบคุณนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณไอซ์ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับโก สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เฮียโทรผิดไอซ์สลันยู
โทรผิดไปแห้งๆด้วยเห็นไหมต้องให้ไปรับก้อยกันช้ามากเลยไม่มาสักที
ฮัลโหลค่ะ
ไอซ์ไปแบงค์เสร็จยัง
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะโกเพิ่งกลับมาเนี่ย
อยู่ไหนอะน้องไอซ์ตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านค่ะเพิ่งถึงบ้าน
บ้านเราใหญ่จริงป่ะโกบอยบอกบ้านเราใหญ่จริงป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใหญ่ขนาดนั้น
พี่ขอไปดูบ้านได้ไหม
เมื่อไหร่คะ
วันนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่พาทีมงานไปดูบ้านได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
โอเคแชร์โลมานะพี่ขอไปชิลที่บ้านนะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแชร์ลงไปค่ะ
เขาเขาพูดเพราะไงเขาเป็นผู้ดีป่ะ เขาเป็นผู้ดีป่ะ เป็นผู้ดีป่ะไอ้นั่นไม่ใช่กู เดี๋ยวรอก้อยมาแล้วก็
ไม่เอาดิเราให้ก้อยไปรอที่นู่นเลยนัดก้อยแชร์โลส่งโลไปให้แล้วพี่โต้งไปที่นู่นเลยจะได้ไม่เสียเวลา
ก็สคริปต์เขาบอกที่นี่
อ๋อเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวรอรอก้อยมาหาที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปหาน้องไอที่บ้านกันทีมงานอยู่บริษัทนี้สบายไหม
อ่ะ
สบายครับ เปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ค่าไฟแพงไหมเดือนเท่าไหร่กูบอย
ก็ไฟเดือนประมาณแปดพันกว่าบาท
มาแล้วคนสวย
ไม่อย่าอย่ากอดอย่ากอดมานี่มานี่หนูมานี่ปลอดภัยว่ะ โอ้ชิต อืมโดนแล้ว
โต้ไม่เห็นพี่โอ๊ย
หนาว
พี่โต้ไม่เห็นไปรับหนูเลย
เอาเขาบอกให้พี่โต้ไปรับน้องไงพี่โต้ไม่ไปอ่ะ
พี่โต้ไม่ได้ไปหนูมาเอง
เอาอีกแล้ว
ไปเด็กคาราโอเกะอีกแล้วต้อง
ไม่ได้รู้เรื่องเลยโต้คงเตยอ่ะให้เอารถไปทำไม่รู้เรื่องรู้เรื่องเลยรถพังไอ้ไอ้ที่ซื้อมาได้
รถเอียงมาก
รถเอียงสองวันอ่ะจอดรถไม่เอียงเนี่ย
เออมันเกิดไปอะไรครับเกิดอะไรขึ้น
โช้คมันเสีย
ซีรีส์เจ็ดมันมีโชคด้วยเขาบอกเป็นถุงลมเนี่ย
ถุงลมถุงลมมันเสียบอกพี่โต้งเอารถไปซ่อมให้หน่อยครับเอาไปกลับมา ที่อะไรรถเหมือนเดิมเลยไม่ได้ล้างไม่ได้ดูดไม่ได้
เขาเหรอ โอ้โห
แล้วผมพี่โต้งครับรถเป็นใช้ได้ปะเนี่ยใช้ไม่ได้ครับอ้าวแล้วขับกลับมาทำไมอ่ะเผื่อน้องใช้ครับอ่ะแล้วใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ครับอ้าวอะไรของเขาวะคอนเทนต์วันนี้คือจะเป็นสองอย่างคืออย่างแรกเลยเนี่ยโกบอยบอกว่าบ้านน้องเขาเนี่ยใหญ่มากใหญ่เกินกว่าที่จะมาเป็นลูกน้องของนิกกี้และบอย
ใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยว มีสระว่ายน้ำในบ้านกลางบ้านเลยใหญ่เบ้อ
แล้วเขาแล้วเขามาสมัครที่นี่ทำไม
อันนี้คือบ้านใหญ่มากอะ
ใหญ่บ้านใหญ่สองไร่กว่าต้องมีอ่ะ
สองไร่ ธรรมดาถ้าเทียบกับบ้านก้อยบ้านเราเป็นยังไง
ฝั่งซ้ายติดทะเล
เฮ้ย
ฝั่งขวาติดภูเขา
เฮ้ย
เฮ้ยแกลืม
ยังไงบ้านเรายังไง
ซ้ายติดทะเล
นี่
ขวาติดภูเขา
เออ
ฮะ
ข้างหลังติดทะเลสาบ
โอ้
เออตัวบ้านล่ะ
ติดธนาคาร
รีบตีเลยพวกเหี้ยรีบ
นี่รู้เลยว่าที่เนี่ยเล่นกันเยอะมากนะ
เฮ้ยระวังตายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ช็อก
น้องก้อยจริงๆอะลูกมันต้องเป็นยิงเรียกลูกนี้ก่อนเลยนะ
อ่ะตอนนี้นะครับเริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวไปบ้านของน้องไอซ์กันอยู่แถวไหนนะคุณบอย
ครับ อ่าบ้านอยู่แถว
ไอซ์อะไรไม่ไปแล้วนะไปถูกบ้านเดี๋ยวก็โทรผิดอีกบ้านน้องไอซ์อยู่แถวไหนนะครับ
ไอไม่ใช่ไอ
อยู่แถวอ่อนนุช
หนูจะบอกว่าจริงๆซอยนี้มันมืดนะแล้วก็แอบเปลี่ยวนิดนึงเหมือนกันนะ
เปรียว จะเล่าเรื่องผีให้ฟังไง
เรื่องอะไร
จริงมีบ้านร้างอยู่หลังนึงนะมีบ้านร้างคือไม่ใช่บ้านสะอาดนะแต่เป็นบ้านร้างจริงบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่
ชอบมุกมาก
เคยผมเล่นไง
คือคือคืออย่างนี้มันเฮี้ยนจนเขาก็ต้องทุบบ้านทิ้งแล้วก็สร้างใหม่
ไอทีมงานเราเคยเจอผีเคยเจอ
ผีอะไร
น้องก้อยเจอนะ
ผี เจอผีเพราะว่านอนอยู่ชั้นสอง
ไอ้ไนท์เจอเออ
เจอยังไงอะ
ไอ้ไนท์แม่งแบบมันมันอยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวยินเสียงเด็กวิ่งปุ๊บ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  แม่งก็หลอนโอ้ มีเด็กบอกไอ้ไนท์อีเหี้ยมึงอย่าคิดมากไม่มีอะไรไนท์บอก
เออ
โอ้โหหนูได้ยินจริงๆมันวิ่งอยู่บนห้อง
เอาเหี้ยแล้วตอนนี้มีคนนอนป่ะ
ก็ไอเอิญนอนนอนกับแฟนมัน
เอาจริงผีก็กลัวแต่ว่าหนูคัด
เป็นไรยุงกัดอะยุงกัด
ยุงกัดครับ
อืม
ก้อยไม่กลัวผีเลยล่ะ
เอาเมื่อกี้พูดเบาอยู่เลย
ก้อยกลัวยุงแล้วแต่นี่ยุงกัดเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่มีตัวช่วยก้อยถ้าเกิดก้อยกลัวยุงนะจ๊ะอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวยุงอีกต่อไปเพราะพี่มียาหม่องชนิดขี้ผึ้งแซมบักพกติดตัวไว้ตลอดเวลาไงไม่ว่าจะเมื่อไรที่ไหนก็พกแซมบักนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยสะดวกมากๆนะครับเพราะว่าเป็นแบบฝาเกลียวนี่ดู
ใช่มันกัดมาก อะไรจ๊ะ เอ้ยหมุนสิหมุน
อ่านี่ฝาเกลียวเอนี่ใช้งานก็ง่ายนะครับสะดวกเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือกับยุงร้ายเสมอจะอยู่บ้าน stay home หรือว่าเดินทางไปไหนเนี่ยจะต้องพกแซมบักไว้ตลอดเวลา
เยี่ยมเลย
รับรองว่าไม่มีทางผิดหวังโอ้กลิ่นหอมเนี่ยกลิ่นหอมมากกลิ่นโคตรหอมเลย
กลิ่นไล่ยุงมากกลิ่นไล่ยุงมาก
มันดีนะเป็นกลิ่นกลิ่นขี้ผึ้งขี้ผึ้งหอมๆเนอะ
ตรงไหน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 แดงเลยมาดูดิอะเป็น
ตรงนี้
ดูแลดูแลกันดีนะน้องก้อยเนาะ
ตุ่มเลย เป็นตุ่มเลยอะ
ก็พี่นิกกี้ดูแลดีมาก
น้องก้อยก็ดูแลดีดูแลดีมาก
ทำไมมึงไม่ดูแลกูบ้างวะ
อ้าวมึงเป็นใครวะ
ดู ยุงกัดหัวโกบอยครับ
นี่เป็นตุ่มเลยเนี่ยตุ่มปุ๊บแซมปั๊บตุ่มปั๊บล่ะ
แต่ปุ๊บ
ตุ่มปั๊บปั๊บ ไม่ได้ช้า ตุ่มปุ๊บ
แสมปั๊บ
ตุ่มปั๊บ
แสมปุ๊บ
ตุ่มแบบปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ
หมดแล้วกู อ
อื
ื
มแซมบ้า
มแซมบัก
โตมาไว้โตมา
รถตรงมารถตรงมา
มาแล
โตมาโตมา
อ่าตรงมาแล้วต้รงมาแล้ว
ว
กูอยากรู้จริงๆถอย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 มานี่
อ่าคุยสิ อ่าลงก่อนลงก่อนขอคุยด้วยหน่อย
เขาให้ไปรับน้องก้อยอะไปไหนมา
เอาละ น้องก้อยต้องนั่งรถมาเองวันนี้คุณไปไหนมาคุณโต้ง
อ่า
รถเสียครับ
เสียแล้วก็ทีนี้ผมให้พี่โต้งเอาไปเข้าศูนย์
ครับ
ศูนย์บอกว่าอะไร
เสีย
ผมบอกว่าพี่โต้งวันนี้ขับรถไปรับก้อยหน่อยพี่บอกว่า
เสีย
อ่า
รถเสีย
ครับ
แล้วทำไมไม่จอดไว้ที่ศูนย์
อ่า
เพื่อน้องใช้ครับ
โอ
อ่าแล้วเอามากลับถึงบ้านเพราะผมจะใช้รถ
้
เสียครับ
อ่าแล้วทำไมไม่ไว้ที่ศูนย์
เพื่อน้องใช้
มึงมึงมึงเอาสมองไหนขี่ตรง
เขาหวังดีไงว่า
มึงเอาสมอง
งั้นเดี๋ยวขับรถโกบอยไปนั่นเลย
อ๋อ
บ้านน้องไอซ์
บ้านน้องไอ้บ้านน้องไอ้
ไปไปบ้านไอ้ดีกว่าไป
โอเค
ไปพี่ต้องขับไป
งั้นไปบ้านน้องไอซ์กันนะจ๊ะ
นี่มา
โรงแรมเปล่าโรงแรมเปล่าไม่ใช่บ้านเปล่า
บ้านใหญ่ป่ะ บ้านใหญ่ป่ะ
ไม่ใช่บ้านโรงแรมน้องไอ้อยู่ไหนน้องไอ้อยู่ไหนโอ้โหโหปิดประตูปิดประตูใช้รีโมทไอ้มานี่ก่อนลูก
เออ มึงเรียกลูกแล้ว
น้องไอ้ครับ
บ้านใหญ่มากสวัสดี
อันนี้คือ
นี่
ค่
ไอ้
นี่นี่คือบัญชี
ะ
น้องไอ้
พนักงานบัญชี
โทษนะครับอันนี้คือที่พี่เข้ามานี่คือบ้านของหนูแล้วครับไม่ใช่รีสอร์ท
อะไรครับพี่อะไรครับ
ทำไมถึงไปใช้งานน้องหนักวะ
อาจจะไม่ไม่ใช่แล้ว
ฮะน้องนั่งรถจากเอ็มคอเทียมาเมืองทองอะ
อ้าวคุณก้อยคุณก้อยเดี๋ยวนี้อำนาจเงินเนี่ยคุณก้อยก็เป็นแบบนี้เลย
พี่ไอ้ผมขอโทษนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะไม่ได้ใช้งานพี่ไอ้นะครับไอเอิญมานี่ก่อนแล้ววันหลังให้น้องไอ้นั่งโซฟานะเว้ยคนเดียวที่ไม่ต้องทำงานแล้วน้องไอ้ฝากดูด้วยหนูจะไล่ให้ออกบอกพี่ใครเล่นเกมใครเล่นพูแล้วหนูเสียงดังไม่ชอบบอกพี่เดี๋ยวพี่ไล่ออกหมด
คือ คือบ้านรวยเนี่ยมึงก็ใหญ่สุดแล้ว
น้องไอ้ถามหน่อยดิวะทำไมบ้านรวยขนาดนี้ถึงมาทำงานบริษัทพี่
คือจริงๆแล้วอ่ะไอซ์อยากทำงานเพราะว่าเหมือนว่าแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะไม่งั้นก็จะอยู่กับที่อย่างเงี้ย
เจอโกบอยที่ไหนหรือโกบอยชวนมันยังไง
เออ
จริงๆเห็นเห็นพี่นิกกี้โพสต์ก่อนส่งเมลไปแล้วก็มีโกอ่ะนัดคุย
อืม
แล้วที่ตอนสัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไรบ้างอะ
จริงๆโกบอกว่าหยุดเสาร์อาทิตย์แต่จริงๆแล้วไม่หยุด
ทำไมเก่งวะพอรู้ว่าลูกน้องรวยทำไมเก่งวะ
นี่กูจะแตะต้องมันไม่ได้แล้วใช่ไหมต่อไปนี้ใช้มันไม่ได้แล้ว
พอรู้ว่าลูกน้องรวยยืน ยืนเก่งมากยังใช้ เอ ไอ อยู่เลยผมเป็นคนพูดเองนะว่าโกบอยให้น้องมันนั่งแท็กซี่มาได้ไงวะจากเอ็มโพเทียมาเมืองทองใช้ใช้มันไปเถอะมันเป็นพนักงานพอมาส่งที่บ้านกูตื่นเต้นมากโอ้ลูกน้องกูรวยมากนิกกี้
หนูอยู่ตอนโกโทรมาบอกว่าบ้านรวย
เออ โกโทรมายังไง
โทรมาเสียงตื่นเต้นบ้านมันใหญ่มาก
เออ
ประตูมันใช้ไฟฟ้ากูว่าสองไร่ได้อะมึง
เออ
พาทัวร์บ้านหน่อยได้ไหมตอนแรกโกบอยเมาส์ผมบอกว่าโอ้โหมันมีแฟนแล้วแฟนมันรวยขับรถสปอร์ตมาส่งรถแฟนไหม
น้องชายค่ะ
โอ้น้องด้วยไอ้นี่คือโรงจอดรถเขาเบนซ์บอกว่าไงรู้ป่ะไอ้เหี้ยมาส่งเนี่ยรถไม่เคยซ้ำกันเลย
ใช่
แล้วทำไมตอนนั้นที่พี่บอกว่าพี่เมาส์อยากได้รถไม่เอารถที่บ้านมาขายพี่สักคันนะ
เอาไม่รู้ถ้ารู้ขายไปแล้วเนี่ยหาเงินทาสีบันไดบันไดยังไม่ทาสี
บันไดมึงต้องเอาเงินมาทาสี
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแต่กูไม่ได้นะปกติไม่แต่งหน้านะวันนี้แต่งหน้าสวยนะอ่ะเปิดหน้าหน่อยอ่ะเออหน้าตาน่ารักอ่าแต่ผู้ชายชอบแบบไหนผู้ชาย
ชอบอายุเยอะกว่า
ถ้าโต้งได้น้องเป็นแฟนเนี่ยดี
ดียังไง
จะได้ไปจากกูสักทีสบายสบาย
แม่ให้เงินเดือนไหมแม่ให้เงินเดือนไหมลูก
แม่ให้ค่ะ
แล้วมึงเอาเงินเดือนกูด้วยมึงไม่พออย่างไง
พี่โต
เฮ้ย
โอ้โห พ่อครับนาย
นี่ไม่เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
มึงเอาเขาด้วยอ่ะ
จำไว้บริษัทนิกกี้แฮปปี้บอยคนที่ใหญ่ที่สุดนะครับหนึ่งคือนิกกี้สองคือน้องไอซ์และสามคือบอย
แล้วก้อยอ่ะ
ใหญ่กว่าผมอีกที
ไอ้บ้านมึงฉีดยุงมึงนะ
ยุงเยอะมากโกบ้านไอยุงเยอะจริงๆไอก็กลัว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมมีแซมบักนี่ผมมีแซมบักยุงกัดใช่ไหม
ไอ้เหี้ย เออ
อ่าพกไว้พกไว้ยุงกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าพกไว้ไปเดินดูบ้านต่อ
สุด
บ่อนี่นะบ่อนี่นะคือรู้เลยนะ
ไอ้นี่ อย่าใช้คำว่าบ่อเขาเรียกสระว่ายน้
ซาเออ
สระไหม
ำมึงมึงโบราณโบราณมึงเรียกบ่อ
ขออนุญาตเข้าไปชมสระบ้านน้องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
เออ บ้านสีขาวตัดกับไอเนี่ยสวยอย่างกับซานโตรินี
สวยมาก สวยมาก
แล้วก็นู่นโอ้โหข้าง
แล้วก็มีข้างบนด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
บนอีกอะ
แสดงว่าคุณพ่อชอบมากเลยนะชอบแต่งบ้าน
อืม
ค่ะใช่เขาแต่ง
ใช่ไหม
มีกล้องนะฮะ
หรือว่าพ่อแม่เขาอาจจะดูอยู่
พ่อดีครับ ให้เข้าไปดูในบ้านไหมครับวันนี้
ระดับโกบอยกับพี่นิกกี้กับพี่ก้อยมาแล้วต้องเข้าแล้วค่ะ
อ่า
เออ แต่นี่เพื่อให้บ้านหนูสะอาด พ่อคะ นะคะไปน้องไอซ์นำจ้
ค่ะ
ดูซิดูซิน้องไอ้ถามหน่อยแล้วทำไมถึงชอบพี่ก้อย
า
พี่ก้อยเก่งไอ
เออ
นี่
ชอบชอบในความเก่งคือแบบเรียนเก่งด้วยทำงานก็เก่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เหรอ
ผลงานพี่ก้อยที่เราติดตามครั้งแรกคืออะไร
เธอเอาแล้ว
ฮอร์โมน
เห็นไหมบอกแล้วว่าเธอไม่ได้ปั้นเขา
นึกว่าแชร์ลมหา อี พี สี่
โอ้มีสแกนนิ้วด้วย
โอ้ดูดูโหสแกนมือมัน
ใช่
โอ้ไม่บอกไม่
สแกน
แต่ว่า
บอกด้วยนะก็แอบกดนะแอบกดนะบ้านใหญ่
ไม่บอกไม่บอก อุ้ยป้า ป้า
โอ้เย็นมากบอยผมเชื่อแล้วว่าตอนแรกโกบอกแต่งสไตล์หลุยทั้งบ้านอะไรเงี้ย
เป็นไงล่ะสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านสวยมากเลยค่ะ
เฮ้ยบอยสวัสดีพ่อดิวะ
สวัสดีแล้ว
เออพ่อดีครับ
เฮ้ยพ่อยังหนุ่มเลยพ่ออายุเท่าไหร่พ่อ
ยังหนุ่มอยู่เลยครับพ่อ
สวนนนท์ร้อยไอ้รุ่นไหน
ส่วนนนท์ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้าพ่อแต่พ่อยังดูหนุ่มเลยอ่ะ
พ่อพ่ออายุเท่าไหร่พ่อตอนนี้
ห้าสิบห้า
พ่อทำไมบ้านใหญ่ขนาดนี้ถึงให้ถึงมาสมัครทำงานบริษัทผม
คิดว่าเงินเดือนเยอะแต่บอกน้อย
อุ้ยบอยบอยบอย
ไอ้ไอ้มึงเดี๋ยวมึงเกลียกู
แล้ว
นี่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 ขยะไฟฟ้า
โอ้ยขยะไฟไฟฟ้าเหรอ
โอ้โหขยะไฟฟ้าด้วย
อุ้ย
โหตู้ปลาสวยจังเลยอะ
สวยมากมากอ่ะ
แต่พ่อเฟี้ยวนะพ่อดูแบบวัยรุ่นมากเลยอะ
ใช่พ่อพ่อ
ใช่วัยรุ่นมากคือยังไปเที่ยวอยู่เลยทุกวันเนี้ย
อืมพ่อยังวัยรุ่นเลย
เต้าพ่อไปบ้าคิดเต้ากูอ่ะกูกล้าพนันกูว่าพ่อไปอะ
พ่อไม่ได้ไปคริสโล
วัดมา ว่าวัด
ไอ้นี่ที่ผมพูดตรงๆนะส
ตรงแบบนี้นะ
สไตล์สระว่ายน้ำอะสไตล์เนี้ยก็คือสไตล์ที่จะเอาแบบน้องๆมาลงอ่ะเอาจริงๆแสงเนี่ยไฟเนี่ย
แล้วมีดาดฟ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เป็นดาดฟ้า
อยากไปดูดาดฟ้าได้ไหม
อยากไปดูดาดฟ้าได้ไหม
เออไปดูดาดฟ้าหน่อยดิ
ได้ค่ะแต่ว่าบันไดอ่ะไม่มีเงินทาสี
ขายอะไร
ห้าหมื่นนะคะทาสีบันได
ภาษีบันไดมึงออกจากบริษัทกูไหม ดาดฟ้าหนูชิวมากเลยอะ
อืม
ว่าสวยจริง
ค่ะใช่
ความฝันเลยว่าถ้าเกิดแบบลมดีๆอะไรเงี้ยอยากแบบหาอะไรแบบกินอะไรลอยๆได้ไหม
ได้ค่ะได้พี่นิกกี้อยากกินอะไรคะ
อยากกินหมูกระทะ
มึงจะเอาสเต็กสเต็กมาให้กูกิน
หมูกระทะหนูบอกแม่บ้านแล้วก็เดี๋ยวพี่ให้ทีมงานไปช่วย
ได้ค่ะ
เตรียมของเดี๋ยวเรามานั่งกินหมูกระทะดาดฟ้ากันเมื่อกี้มาคุยกับพ่อแล้วพ่อเฟี้ยวมากเลยห่วงลูกสาวไหมพ่อพ่อ
ได้ค่ะ พ่อเข้ามาดีกว่าพ่อมานั่งด้วยกันค่ะ
พ่อเขามาพ่อเชิญนั่งนะพ่อนี่คือพ่อน้องไอซ์บัญชีนะครับนี่น้ำองุ่นอันนั้นองุ่นให้ผม
มา พ่อมานั่งนี่
ลูกสาวมาอยู่บริษัทผมตอนนี้ถามลูกสาวลูกสาวบอกยังโสด
ที่บ้านไม่มีใครมีแฟนเลย
โหดไม่โหดไม่เย็บขนาดนี้หรอกมึงดูแขนแล้วก่อนดิ
มาเลย
โอ
สิบสิบ
โอ้
้
หนึ่งสิบหนึ่ง
โห
คือเราหนึ่งคน
เราอยู่ฝั่งสิบ
นี่
คุณพ่อคุณพ่อห่วงลูกสาวไหม
ธรรมดา
โอ
เออ
นิดนึง
เหรอ้
นิดนึง
นิดนึงนิด
พ่อเล่าคุยให้ผมฟังเนี่ย
มันจะมี
สมัยเขาหนุ่มๆเขาเที่ยวทองหล่อตั้งแต่เขาหนุ่มๆนะฮะ
ใช
อ๋อ
่
ทองหล่อที่ผมเพิ่งไปเที่ยวรุ่นหลังเนี่ยพ่อก็ไปตั้งแต่หนุ่มๆมีแฟนไหมถ้าลูกสาวมีแฟนได้ไหมพ่อ
เออ
ได้
แบบไหนที่พ่อจะคิดว่าโอเค
โอ้ต้องเขาเลยเขาเขาเลยเขาต้องเป็นคนเลือก
แล้วแต่เขา
เราบอกเลยว่าใครใครไม่มีแฟนได้เพิ่มสามพันโสดได้สามพันใช่
โสดได้ตังค์เหรอ
อ๋อบ้านนี้มีเงินเดือนด้วยนะครับเงินเดือนบ้านนี้ที่พ่อให้ลูกเป็นยังไงนะพ่อ
ใครไม่มีแฟนได้เราได้เงินตำแหน่ง
เหรอแม่ขอบ
ถึงว่าทางบ้านไม่มีใครมีแฟนเลยขอบคุณนะครับพ่อครับ
เราก็เราก็ ครับ
อ่า
โอ้ยพ่อขอบคุณมากน่า
ขอบคุณนะครับพ่อครับน่ารักมาก
พ่อครับขอบคุณ
รักมากพ่อน่ารักม
วัยรุ่นมาก
มาก
าก
อ่ะไปจีบกันได้นะขึ้นไอจีให้นี่พ่อไม่ว่า
เอาแล้วแต่
แล้ว
นะ
ต้องผ่านพ่อนะแต่
การันตีแล้วนะพ่อก็ไม่หวงนะ
แต่ต้องไปเจอพ่อนะ
เออ
เอฟ ซี นะดี
เออ
เอ็ม หาเขาได้นะเอาเล่าเรื่องผีสิกินหมูกระทะไปด้วยเล่าเรื่องผีไปด้วย
นี่ โอ้นี่เรื่องเด็ดเรื่องเด็ดไม่มีโจ๊ก
โอ้ยุงกัดอ่ะ
กูก็โดนเต็มไปหมดแล้ว
วันนี้นี่มีตุ่มมีตุ่มชุบอ่ะอ่ะเรื่องผียังไง
สมัยก่อนโกบอยบ้านอยู่ระยองระยองนี่คือ โกบอยเนี่ยเมื่อก่อนนะอยู่ระยอง
ระยองร้องไง
ฮิ
ตา
ฮิ
ทำไมตายเฮีย
ก็เดี๋ยวไม่ก็ไม่กลัวเลยนะพอระยองมาฮิตอ่ะ
อ่ะดีๆอ่ะ
อ่ะพอด้วยความเราเราเป็นคนโสดเนี่ยตอนนั้นอันดายาดายังไม่เกิดพออยู่ระยองด้วยความเหงาน้องก้อยเราก็จะมาหาเพื่อนที่กรุงเทพก็ไปเที่ยวผับปิดตีสองเมากึมๆขับรถกลับอันนี้คือไม่ถึงไม่ดีนะ
ไม่ดีนะครับ
ขับรถกลับระยอง
อยู่ระยองแต่ว่ามาเที่ยวผับที่กรุงเทพ
มีอยู่วันหนึ่งผับปิดตีสองจำได้เลยตอนนั้นสมัยนั้นฮอลลีวูดพวกหนูยังไม่เกิดหรอก
รัชดา
รัชดาโกบอยตอนนั้นโกบอยใช้ตัวเขาเรียกอะไร Honda Accord
เฟี้ยวนะสมัยก่อนนี่คือเฟี้ยวแล้ว
แต่ ทำไมเฟี้ยวแล้วไปห้าคนรวมโกบอยด้วยคนหนึ่งเนี่ยมานั่งรถโกบอยอีกสามคนเนี่ยไปนั่งรถนิสสันก็ขับรถไปช่วงไปถึงที่ศรีราชาขับรถเมากันแหละแต่ก็ยังขับได้
อืมอืม เกิมเกิมอยู่ตอนนั้นเกิมเกิมอืม
กึ มๆอยู่ก็ขับรถไปมันจะมีโค้งหนึ่งเขาเรียกโค้งโค้งร้อยศพ ตอนที่โกบอยขับไปเนี่ยมันก็จะมีรถ บี เอ็ม
อืม
ขับมาเทียบรถโกบอยก่อนเราก็ดูโอ้โหสัตว์ บี เอ็ม สู้ไม่ได้เว้ยมันก็เบิ้ลเบิ้ลเครื่องบุ๊บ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 เราไม่สู้เราก็ปล่อยให้ไปเราก็เบรกน้องก้อยเข้าใจไหมอารมณ์แบบเด็กบ้านนอกอ่ะมันต้องขับรถมาเทียบกันอ่ะไปเจอเพื่อนเราโน้ตมึงเจอสกายไลน์เพื่อนกูเลยเดี๋ยวเสร็จแน่
วัดกัน
เราทิ้งระยะประมาณประมาณที่หนึ่งร้อยเมตรก็เห็นรถเพื่อนตีคู่เพื่อนรับคำท้ามันจะมีโค้งอยู่โค้งหนึ่งเขาเรียกโค้งศรีราชาน่ากลัวมากผมปรากฏเข้าโค้งโกบอยขับรถไปน้องสิ่งที่โกบอยเห็นเราเห็นรถเพื่อนเราอะกิ้งไปในคันนาละกิ้งปุ๊บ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  มีรถเพื่อนเราคนเดียวเราก็จอดเราวิ่งลงไปหาเพื่อนเรียกมูลนิธิเรียกอะไรรถมูลนิธิรอไปเป็นชั่วโมงจนมูลนิธิมาสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือสามคนนั้นเราต้องเป็นคนโทรศัพท์แล้วก็โทรหาแม่แม่ครับแม่ใจเย็นๆนะไอ้ป้อม
เออ
ตอนเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ
อ่า ครับ
ไอ้ป้อมเสียชีวิตนะแม่
อ่า
เสียสามคน
เราต้องแบบ
สามคนเลยเหรอ
มี
สามคนค่ะ
สามคนนิกกี้
ไปห้าคนไอ้คันที่แยกไปสามคนตายหมด
ใช่สามคนนะแยกตายหมด
มันรู้สึกยังไงวะบอกที่เราจะโทรหาพ่อแม่เขาอะ
ก็ก็อ้วน
สมมติว่ากูตายมันต้องโทรหาหาญาติหาพี่แหม่มหรือหาใครนะนิกกี้จะพูดไป
ไม่โทรไลน์
ครูบอยก็ทิ้งทำใจไปงานศพก็เขาบอกว่าเออไปแผ่กุศลให้ไปส่วนบุญให้นะจัดงานศพเรียบร้อยทิ้งไปประมาณหกเดือนครึ่งปีก็ไปเที่ยวมีโอกาสก็ไปเที่ยวอีกจำเป็นจะต้องขับ
ครับครับ อืมอืม อืม
ผ่าน
เส้นเดิมเพราะไอ้เส้นนั้นคือตัดทำทางแล้วก็ให้ไปเส้นใหม่สิ่งที่เราขับเจอบริเวณนั้นเป็นรถ บี เอ็ม โฉมนกแก้วสีดำเหมือนกันมาบี้โกบอยข้างๆ
คือคันที่เคยบี้กับเราเมื่อหกเดือนที่แล้ว
บี้กับเราแล้วเราไม่สู้แล้วไปสู้กับเพื่อนกัน
คันเดิมเลย
คันเดิมเลยเราก็ขับตามเราต้องการจะไปบอกมันว่าเฮ้ยวันนั้นนะมึงทำมามึงกับเพื่อนกูแม่งตายนะมึงรู้ไหมจำได้โกบอยจำติดตาขับตามไปตามไปใกล้จะถึงโค้งอยู่ๆกระจกรถทั้งสี่บานเปิดลงมา
รถใคร
รถ บี เอ็ม จริงๆเห็นกับตาเลยเพื่อนโกบอยสามคนที่ตายอ่ะนั่งอยู่บนรถแล้วนั่งแบบเนี้ย
เอ้า นิ่งๆเลย
ไอ้เหี้ยขนลุกนั่งนิ่งๆนะนั่งมองเงี้ย
แล้วคนขับอะคือใคร
คนขับก็ไอ้คนที่ขับรถเนี่ยวันนั้นอ่ะแต่ไม่ได้ขับส
ก็คือบีเอ็มคันนั้น
โอ้โหโกก็เลยแม่
กายไลน์ กลายเป็นขับ บี เอ็ม โอ้บอยเบรกปุ๊บขับเลี้ยวเข้ากรุงเทพเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดูดิขนลุกเลยไอ้สัตว์
น่ากลัวจริง
หนูก็ขนลุก
เออเออโหคนน้องก้อยเหมือนไก่เลยอะ
ดูดิ
แล้วหก
เป็นรถตัวตายตัวแทนปะวะ
ตัวตายตัวแทน
คือถ้าตัวตายตัวแทนก็คือถ้าเกิดโกบอยสู้อะโกบอยก็จะได้ไปขับรถคันนั้นไงต่อไปคือผีขนมจีบอันนี้น่ากลัวจริงๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมกับเมาส์ผมกับเมาส์ชอบกินขนมจีบมากนะครับ
คืออะไรโอ้ สู้วันนั้นอะ เอานั้น
อือฮะ
เขาชอบไปซื้อขนมจีบบ้านยายจุก
อือฮะ
ก็ไปซื้อเป็นประจำนะไม่มีอะไรจนวันหนึ่งยายจุกตายร้านยายจุกน้องกระปุกผมกับเมาส์ก็ไปซื้อขนมจีบก็บอกกระปุกกระปุกครับพี่ซื้อขนมจีบวันนี้เจ็ดลูกก็เห็นนะ
เออ เออเออ
กระปุกอะเอาขนมจีบมาใส่อะเจ็ดลูกยี่สิบเพราะที่ใต้มันไม่ค่อยแพงหรอกลูกสามบาทที่กระปุกอะใส่ขนมจีบมาผมว่าปิดฝาจังหวะเดินผ่านจังแหละเห็นรูปยายจุกผมก็ไหว้เขาเพราะว่าไอ้เหี้ยคนเคยซื้อกันมาแต่เขาตายไปแล้วไง
เออ เออ เออ
ยายจุกสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอุดหนุนเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยกลับบ้านไปเปิดมาปุ๊บไอ้เหี้ยขนมจีบหาย
ครับ
ผีหลอกเหรอ
ขนมจีบปิดฝาดิแม่งร้อนเลยไอมันขึ้นไอขนมจีบของป้าชุนเชียวพอเปิดปุ๊บขนมจีบมันร้อนใช่ไหมไอไอมันก็ติดปุ๊บขนมจีบมันขึ้นไปติดฝาเลย
ที่รักครับ
ครับ
ทำอะไรครับ เอาจริงๆยุงยุงเอาน้องไอยุงเยอะยุงเยอะ
เยอะจริงใช่ค่ะแล้ว
ยุง
แล้วกัดขา
โดนกัดโดนกัด
น้องก้อยโดนยุงกัดเยอะมากโอเคไม่ต้องห่วงจ้ะเพราะว่านิกกี้มีนี่แซมบักนะครับตุ่มปุ๊บ
เป็นไง
แซมปั๊บ
ตุ่มปั๊บ
แซมปุ๊บ
ตุ่มปุ๊บปุ๊บ
แซมปั๊บปั๊บ
เออนี่แซมบักนะครับขนาดสามสิบหกกรัมนะครับแบบฝาเกลียวนะครับเปิดง่ายนะครับพกแซมบักติดตัวไว้เสมอ
ครับ
แค่นี้ก็ทำให้ activity ที่ไปเนี่ยไม่มีสะดุดแน่นอนมีตุ่มปุ๊บก็
แซมปั๊
แซมปั๊บ
โอเค
บ แล้วบอกเลยนะคะว่าหาซื้อง่ายมากๆค่ะเพราะว่าฝาเกลียวแบบนี้นะคะขนาดสามสิบหกกรัมมีขายแล้วที่ร้านขายยาทั่วไปก็คือไปหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ
ครับ
อ่า
ว้าว
นี่
ตุ่มขึ้น
ได้ผลได้ผล
มาเขา
นี่ไอ้สัตว์
จริงนะ
ทาเองเขาทาเอง
ผมไปศึกษามาแล้วนะครับตุ่มแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสมมติยุงกัดโกใช่ไหมก็เป็นตุ่มอีกแบบหนึ่งยุงกัดนิกกี้ใช่ไหมครับก็เป็นตุ่มอีกแบบหนึ่งตุ่มแต่ละคนขึ้นคนละแบบนะจินตนาการเหมือน
เออ
อ๋อว่าเราเห็นอะไร
เรามองก้อนเมฆเหมือนเรามองก้อนเมฆอะ
อ๋อ
เรามองตุ่มอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นตุ่มอะไร
สวิตเซอร์แลนด์
โอ้นี่ก็ตุ่ม
โอ้โหนี่ตุ่ม Xbox นะ
นี่ Xbox
นี่ตุ่ม Xbox นะเพราะเป็นตัว X ไง
เหรอ
เป็นตัว X เหมือนสัญลักษณ์ Xbox นะผมจะเอาภาพให้ทุกคนดูให้ เอฟ ซี ดูด้วย
นะ
นะครับแต่ละคนเนี่ยจะมีตุ่มที่ต่างกันมีตุ่มแอฟริกา ตุ่ม Xbox
ตุ่มไต้หวัน
ต่อยกับกูไหม
โอ้มองแล้วมองแล้ว
วันนี้ผมมากับแซมบักตุ่มปุ๊บแซมปั๊บทั้งทีเนี่ยผมก็จะมีเกมมาให้ผมจะมีแผ่นป้ายบรรดาตุ่มทั้งหลายเนี่ยให้ทุกคนจับกันไม่ว่าจะเป็นตุ่มแผนที่โลกนะครับ
ตุ่ม Xbox
ใครจับได้ใบไหนเนี่ยต้องโดนคนที่จับแผ่นแซมบักเนี่ยวาดเป็นตุ่มตุ่ม
อ่า
แบบนั้น
นั้น อ่ามาเปิดกันเลยแต่ละคนได้ตุ่มอะไรหนึ่งสองสามนี่โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้
เอ้ย
โอ้ยไอ้คนเดียวเลยมึง
น้องก้อยอ่ะ
หนูใหญ่มาก
น้องก้อยตุ่มแผนที่โลก
โอ้ ยมองเห็นแล้วล่ะ
เอา ลงโทษกันนะครับน้องไอซ์จะเป็นคนเดียวนะครับที่ได้วาดนะครับแสบมาก
ปากกามา ตุ่มแผนที่โลกมาค่ะ
มาเลยวาดเลยมา
เอามานี่
ขอปากกาค่ะ
โต้งของเตยหายไปไหนนั่งข้างล่างนั่งชิลมึงบรรยากาศดีไง
ไม่รู้ว่าจะไปแอบจับปลาคาร์ฟพ่อของแดกหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
นี่ครับน้องวาดแล้วในฝ่ามือน่ารัก
ผ่าน น้องก้อยเป็นตุ่มแผนที่โ
ตุ่มแผนที่โล
อ่
ลก
กแบบนี้นะคะ
า
พี่ไม่เคยใช้งานหนูนะพี่บอกกวตลอดว่าใช้อย่าใช้งานหนูเยอะนะ
โกบอยก็ใช้นะนิกกี้
งั้นตรงแขนแล้วกันค่ะ
อ่ะแขนแขน
อ่าแขนนะแขนนะตรงนี้ตรงนี้อะไรเยอะๆเลยเออ
โกบอยก็ใช้
ของพี่
เออเออ
เออเออ
เออเออเออไอ้มึงตกงานแน่
เออ
มึงถามผู้บริหารไม่ให้
ไม่ไม่ว่าไม่เกมเป็นเกมสิโอ้โหแต่เด็กมันจะกล้าทำโกบอยเหรอวะโกบอยแม่งเจ้าของบริษัทและเป็นผู้ใหญ่ด้วยอ่ะอ่ะไหนหนูอ่ะวาดเต่าสิตุ่มเต่า
ไม่ว่า
อ๋อเลย
วาดเลยอ่าวาดเลย
ปากกาปากกาไม่ออก
ขอขอเช็คปากกาก่อน
เลือกอ่ะเลือกเอาที่เข้ม
อันนี้ไม่เข้มอันนี้เข้มกว่าเออได้แล้ว
เต่าอ่ะมันแค่มีกระดองกับหัวโผล่มาก็พอเลยนี่มึงเอาขนเต่าด้วยเหรอ
เต่าได้แล้วแต่ลูกค้าบอกว่า Xbox เป็นยังไง Xbox เป็นยังไง
มึงขึ้นอินเสิร์ตเอาก็ได้
ไม่ได้นี่กล้องรับอยู่เนี่ยหน้าผากได้ผากเลยไม่เป็นไรหรอก
นี่ได้ตุ่มแล้วตุ่มแล้ว
นี่ X X อ่าได้ตุ่มแล้วก็นี่คือ X นะนี่คือตุ่ม อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าเจอยุงกัดนะครับต้องตุ่มปุ๊บแซมปั๊บนะครับไม่ว่าจะออกไปทำกิจกรรมอะไรนะครับพกแซมบักติดตัวไว้ตลอด
เออ
นี่
นอกจากช่วยเรื่องยุงกัดแล้วนะครับเคล็ดขัดยอก
อืม
เออ
นะครับแก้ปวดเมื่อยนะครับก็สามารถช่วยได
เออ หายหอ้มด้วยและที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีแบบฝาเกลียวแล้วเปิดง่ายมากๆนะคะขนาดสามสิบหกกรัมสามารถซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้เลยค่ะแต่สมมุติว่าเฮ้ยไม่อยากออกไปซื้อตามร้านขายยา
อ่า นี่ สั่งไงได้บ้าง
อ่า
สามารถสั่งคนเล็กจาก Lazada หรือว่า Shopee ได้ด้วยนะจ๊ะ
จ้า
อ่าดีจัง
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook นะครับแฟนเพจ Sam Buddy ที เอช จะได้ไม่พลาดนะครับทั้งสาระเด็ดๆนะครับแล้วก็โปรดีๆ
ครับผม
เฮ้ย
อยากจะเช็ดหน้าจังเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยบ้านแม่ไม้มีผีเหรอ
ทำไมหรอ
เช็ดหน้า
เหี้ยมันผีเลยฮะกูไปก่อนดีกว่าไปเดี๋ยว
ไอ้บ้านมีผีด้วยวะ
เฮ้ยไปดูสิพาพี่ไปดูหน่อยสิ
ปกติอยู่บ้านนะไม่เคยเจอเลยนะ
โอ้
เอ้ยเอ้ยผี
โห โอ้โห
ผี
โอ้
ผี
ยโอ้ย
เอ้ยผี
จะไปไหนครับ
ต้องคุณตองคุณตอง
จะไปไหนกัน
ไปโดนอะไรมา
ทำไมอะทำไมอะไรวะ
มึงไปโดนอะไรมาต้องตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอะตัวของเตย
ไปนั่งข้างล่างดูความปลอดภัยครับ
ทำเป็นตุ่มเยอะขนาดนี้
ยุงมันกัดครับ
ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดยุงกัดผมมีแซมพักพกติดตัวไว้
ขอบคุณครับ
ทานเลยนะคะ
ทานเลยครับ
ทาเลยนะพี่โต้งนะเดี๋ยวผมไปก่อนนะดึกแล้วแล้วกลับไงเมื่อกี้ขึ้นรถมากลับเองนะ
เมื่อกี้ผมขับรถให้ไงครับ
ก็มอไซค์จอดอยู่ออฟฟิศไปเอาเองเดี๋ยวผมกับกบอยกลับก่อน
แล้ว
ค่ะบ๊ายบายนะ
แล้วช่วยน้องเดี๋ยวน้องไอ้ให้พี่โต้งช่วยเก็บจานนะลูกฝากช่องเลยพี่โต้งคันไหมเนี่ยคันไหม ตุ่มปุ๊บแตะปุ๊บ
กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Nickynachat ด้วยนะครับ
ตุ่มปุ๊บใส่บ้านเลยพี่โต้ง
ปุ่มตุ่มปุ๊บแสมปักอืม